มาดูเงือกน้อยจ่อยสีว่ายน้ำกันค่ะ อันนี้ก็คือว่ายน้ำกันเมื่อวันที่ สิบหก นะคะ น้องๆที่สระ dog ไดเขาถ่ายคลิปส่งมาให้ค่ะ แม่โอก็เอาลูกไปทิ้งไว้เหมือนเคย แล้วก็กลับมาดูนางจิ๋ว เพราะทิ้งไว้ที่ห้องแป๊บเดียวไม่กล้าทิ้งไว้นาน กลัวจิ๋วจะพังห้องนะคะ คลิปนี้ไม่มีซับนะคะ ก็ดูจ่อยว่ายน้ำเพลินๆไปนะ เป็นไงโชว์สเต็ปลีลาแบบ slow motion กันไปเลยค่ะ มีความสุขมากเห็นไหมได้ปลดปล่อยได้คลายเครียด ได้อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง โดยที่ไม่มีน้องคอยตามค่ะ นี่คือพอบอกว่าพาเพลินเดี๋ยวต้องไปว่ายน้ำนะ เท่านั้นแหละที่จากที่นอนอยู่อ่ะ ก็เด้งดึงขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมที่จะคาบตุ๊กตาลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะให้แม่กับป๊าพาไปส่งสระว่ายน้ำดูดิว่ามันแบบชอบว่ายน้ำขนาดไหน หรือว่ามันอยากหนีไปอยู่เงียบๆคนเดียวไม่รู้นะคะ <laughs> อย่างที่บอกกันว่าพาเพลินอ่ะเป็นน้องหมาที่มีปัญหาเรื่องข้อสะโพกตื้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องผ่าตัดคุณหมอให้กินวิตามินบำรุงข้อ ให้ฉีดยาบำรุงข้อ แล้วก็ให้ว่ายน้ำนะคะ ช่วยไป แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือห้ามอ้วนนะคะทุกคน พาเพลินต้องอยู่ตัวเท่านี้ไปตลอดยันวันสุดท้ายของเขาอะค่ะ นี่แหละสิ่งที่การที่เราอะเลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ย เลี้ยงหมาตัวหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว มันต้องมีทั้งเงินและเวลาด้วยนะคะ ความเอาใจใส่เนาะทุกคนเนาะ อย่าเห็นแค่หมาน่ารัก น่ารักมากๆ ลูกหมาน่ารัก อยากได้ อยากได้มาก อยากได้อย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วอะ ไม่สามารถที่จะเลี้ยงเขาไปจนถึงวันสุดท้ายได้ อันนี้คืออย่าทำ อย่าอยากได้เนาะ เนาะ ปัญหาหมาจร ปัญหาหมาถูกทิ้งก็เพราะความที่อยากได้ อยากมีเห็นความน่ารัก แต่แล้วไม่ได้คิดว่าตัวเองอะพร้อมไหมที่จะดูแลหมาตัวหนึ่งไปยันช่วงชีวิตสุดท้ายของเขา เขาต้องอยู่กับเราคือ สิบ ปีเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าค่ะ อย่าอยากได้เนาะ คิดให้ดีๆ คิดให้ทบทวน แค่ความรักอย่างเดียวอะค่ะ เลี้ยงหมาตัวหนึ่งไม่ได้นะคะ อันนี้แม่โอฝากนิดนึงนะคะ ไปแล้ว ไปไหนล่ะ ไปเลย ไปนอน <laughs>